สวัสดีครับ <clears throat> สวัสดีครับพี่น้อง FC นะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนาด้วยนะครับ ก็ทักทายพี่น้อง FC นะครับ บ่ได้ไสพี่น้อง ก็อยู่บนรถคือเก่านั่นแหละครับ ก็บ่เฮ็ดเวียกอยู่โรงดินนะครับ ก็มาพ้อ FC อยู่นำรถนะครับ ขับรถขับลาไปส่งของแหน่พี่น้อง ก็อัดคลิปนะ พูดคุยกับ FC นะครับ แชร์ประสบการณ์ชีวิตกันไปนะครับ มีข้อมูลอันใดก็เว้าสู่ FC ฟังนะครับ คืออย่างที่ผมเห็นพี่น้อง เมื่อวานนะครับ แล้วก็วันก่อนนะครับ คือตอนนี้พี่น้อง การเมืองไทยกำลังระอุนะครับ พอๆ กันกับชายแดนเขมรกับไทยนี่นะพี่น้อง คือใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้ยุบสภาแล้ว คือจะเลือกตั้งใหม่แล้ว อีกบ่โดนครับ ผมว่าเราจะเห็นนโยบายจากพรรคการเมืองนะครับ ไม่รู้ว่านโยบายดีๆ หรือเปล่าพี่น้อง หรือว่านโยบายขายฝันที่ได้หลายเทื่อนะครับ เฮาก็ได้ฟังนโยบายขายฝันจากทางนักการเมืองนะ ที่มาเว้าให้ประชาชนคล้อยตามหรือเห็นนำ นโยบายทุกอย่างมันดีเบิดพี่น้อง ดีหมดที่เขาคิดมา มีแต่แนวดีๆ ครับ แต่จะทำได้หรือเฮ็ดบ่ได้ หรือว่าเป็นแค่การหลอกหาเสียงกับประชาชน อันนั้นก็ต้องไปเบิ่งกันพี่น้องว่าหลังจากเลือกตั้งนี่เขาสิเฮ็ดได้บ่นะครับ เขาสิมีความตั้งใจบ่ บ้านเฮาพี่น้อง เว้าถึงเรื่องการเมืองแล้วนี่ขัดแย้งกันมานี่เป็น 20 กว่าปีแล้ว คือตั้งแต่ผมนะครับ เป็นบ่าวก็ว่าได้พี่น้อง จนฮอดวันนี้จนเฒ่าแล้ว <laughs> ยังบ่ทันได้เถียงกันบ่ได้แล้วอยู่ ผู้เคยเถียงกันนะครับ จากที่ผมดำก็เป็นผมขาว จากที่เคยตอนนั้นเป็นผมขาว ตอนนี้ก็ลาโลกไปก็มีพี่น้อง หรือว่าบางคนก็ไปบ่ไหวแล้วก็มีครับ ที่เคย การเมืองที่มันเข้มข้นนะ ตอนนั้นที่มันดุเดือดคักนะพี่น้อง ก็บ่อยากว่าให้กันดอกพี่น้อง แต่ว่าทุกคนนะครับ มีอุดมคติ มีทัศนคติที่มันต่างกันนะครับ ก็ว่ากันไปเกี่ยวกับการเมือง แต่นะครับ ผมเห็นอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง มันเป็นวัฒนธรรมเกี่ยวกับการหาเสียงประเทศเฮาบ้านเฮามานี่โดนแล้วครับ คือการไปฟังปราศรัย มันมีการเมืองรุ่นใหม่เด้พี่น้อง ที่ว่าคนที่ไปฟังปราศรัยนี่นะครับ บ่ได้จ้าง แต่มันก็ส่วนน้อยพี่น้อง มันมีคนรุ่นใหม่ที่เขาทำการเมืองแบบนี้ก็มีครับ คือปราศรัยแบบง่ายๆ ยืนบนโต๊ะใส่โทรโข่งเว้ากันไป ก็ฟังกันไปนะครับ อันนี้ก็ดีครับพี่น้อง คือหยังติ คือมันพรรคการเมืองก็ประหยัดค่าใช้จ่าย บ่ได้เสียเงินเสียทอง สิไปจ้างคนเขาไปนั่งฟังนั่งเว้า มื้อหนึ่งเด้อพี่น้อง ผมบอกไปก่อนเด้อครับว่า ต้องเสียเงินให้คนไปนั่งฟังนี่ พรรคการเมืองพวกรุ่นเก่าๆ เก่าๆ นี่ มื้อหนึ่งจัดปราศรัยนี่ เบิดเงินนี่ ผมว่าบ่ต่ำกว่าหลักล้านเด้ อย่าปฏิเสธได้พี่น้องว่าเขาบ่ให้เงินนะครับ เขาให้ครับ คนละ 100 ครับ ให้ประชาชนไปฟัง เอาจริงๆ บ้านเฮานี่ เอาตรงๆ เลย จั่งใดก็ต้องเสียพี่น้อง ก็ต้องได้ครับ คนละ 100 ค่ารถต่างหาก ค่าคนต่างหากครับ มันเป็นจั่งซี้มาโดนแล้ว อย่าปฏิเสธกันนะครับ ใครที่มาฟังคลิปผมที่ว่าเล่นการเมืองนะครับ หรือว่าคนที่กำลังจะเล่นนะ มาบอกว่า โอ้ย เขามาด้วยใจ มาด้วยใจก็ส่วนหนึ่งครับ อีกส่วนหนึ่งก็ต้องโดนจ้างมา อย่าปฏิเสธครับ ความจริงของบ้านเฮาเป็นจั่งใด เฮาก็ฮู้อยู่แล้วนะครับ ต้องยอมรับความจริงกัน คือการที่ให้คนละ 100 ละ 100 นี่นะครับ คนก็ไปแหละพี่น้อง ไปนั่งฟัง แต่สำหรับผมว่า หรือว่าประชาชนอย่างพวกเฮานี่ มีค่าแค่เงิน 100 เดียวบ่ คือผมบ่เคยไปฟังเด้ ถ้าผมจะไปฟังนี่ ไม่ต้องมาจ้างผมเลย ผมจะไปฟังให้ซื่อๆ นี่ คือกับเข้าใจอยู่พี่น้องว่าตอนนี้ประชาชนเดือดร้อน เขาอยากได้เงิน เขาก็ไปนะพี่น้อง เงินไผสิบ่อยากได้แม่นบ่ ก็ต้องไปเอาครับ แต่ว่าถ้าแม่นผมไปผมก็บ่เอาดอก หรือว่าผมก็บ่อยากไปฟังดอกนะครับ เพราะว่าเวลาไปฟังอะไรก็เหมือนกับขายฝันนะครับ มันทำไม่ได้จริงนะครับ มันทำบ่ได้จริงๆ นะครับ ก็หลายหลายเทื่อแหละพี่น้อง เลือกตั้งมาก็เหมือนกับว่าโดนประชาชนโดนหลอกครับ แต่เลือกตั้งตั้งต่อไปนี่ผมก็อยากฝากพี่น้อง FC นะครับว่า ให้เลือกคนที่มีความดีนะพี่น้อง ก็มันก็วัดกันยากอยู่ดอกความดี เบิ่งนโยบายพี่น้องว่า ตัวใดเฮาสิจับต้องได้ ตัวใดสิมันสิพอให้เฮานี่นะ ประชาชนอย่างเฮานี่นะครับ ได้ลืมตาอ้าปากได้แน่ มีนโยบายจั่งใดสิเฮ็ดให้ราคาข้าวมันดีขึ้น ประชาชนสิมีการแปรรูปข้าวจั่งใดเพื่อเอาไปขายได้ หรือสิเฮ็ดการตลาดแบบใดที่ข้าวมันสิมีราคา ไอ้ที่ผ่านมาเรื่องประกันราคาข้าว เรื่องจำนำข้าว เรื่องหยังนี่ ผมว่ามันใช้บ่ได้กับยุคสมัยนี้แล้วครับ มันใช้ไม่ได้กับยุคสมัยนี้แล้ว จะเอาภาษีประชาชนเนี่ยนะครับ มาพยุงราคาข้าวนี่ ผมว่ามันก็วนเป็นงัวกินหางมันกันเหมือนเดิมพี่น้อง มันก็วนเป็นงูกินหางกันคือเก่า มันบ่แม่นว่าเป็นนโยบายที่ยั่งยืนครับ นโยบายที่ยั่งยืนนี่ต้องสอนให้ประชาชน ให้ไทบ้าน ยืนด้วยแขนด้วยขาของเจ้าของครับ สามารถแปรรูปสินค้าเกษตร สามารถเฮ็ดเกี่ยวกับเกษตรไปขายได้ ให้ประชาชน คนที่เฮ็ดข้าวเฮ็ดมันเฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่พี่น้อง สามารถแปรรูปผลิตภัณฑ์นะครับ แล้วก็แนะนำประชาชนนะครับ ให้สร้างแบรนด์เป็นของตัวเอง สร้างแรงบันดาลใจเป็นของเจ้าของ นั่นแหละคือการพัฒนา แบบยั่งยืนที่สุดครับ แต่มันจะมีสักกี่คนที่ทำได้ แม่นบ่ ก็แม่นครับ มันสิมีสักกี่คนที่ทำได้ แต่ถ้าคนที่เขาทำได้ปุ๊บ มันก็จะเกิดงานใหม่ๆ ในชุมชน เกิดการจ้างงานใหม่ๆ นะครับ เกิดแรงงานใหม่ๆ เกิดขึ้นนะครับ แรงงานก็สิบ่ได้ไปพลัดถิ่นพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งก็สิมีงานในบ้านเฮ็ด สินค้าเกษตรบ้านเฮาก็สิมีราคาขึ้น แล้วก็สิมันเกิดความยั่งยืนนะครับ บ่แม่นว่าเอาแต่เงินภาษีนะครับ มาพยุงราคาข้าว มาจำนำข้าว มาจั่งซี้แหมพี่น้อง มันง่ายครับ มันง่ายต่อการเอาเงินเขา แต่ว่าในอนาคตน่ะ มันไปบ่รอดแน่ อีกบ่เกิน 10 ปีครับ นโยบายพวกนี้ก็สิเป็นนโยบายที่มันล้าสมัยที่สุดนะครับ ก็ให้คิดเบิ่งนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็แนวความคิดของผมก็เป็นจั่งซี้ล่ะ ก็เลยลองแนะนำให้ FC เบิ่งครับว่า เวลาเฮาไปเลือก เฮาไปฟังก็ลองเบิ่งครับว่าสิเป็นจั่งใด เอาฝากพี่น้อง FC ไว้แค่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมก็สิได้เตรียมโตพี่น้องเฮ็ดภารกิจงานต่อไป เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ